ตูแม่ใหญ่ ตูแม่ใหญ่
ที่
กลัวกลัวกลัว กลัว กลัวกลัว
กลัวแต่ อุ๊ยรั่วแล้ว รั่วแล้วอ่ะ
แข็งมั้ง
เมื่อกี้โดนกิ่งมา อ๋อ นั่นสิ ลูกโป่งน้ำใช่ไหมเราเอาน้ำใส่ดีกว่า โอ้
ใหญ่มาก
อย่าเบลอเลยถูกใจ ข้างหลังก่อน แม่จะเอาออกแล้วนะ เตรียมตัวนะ ถูกใจเตรียมตัว เอาไงอะ
นี่ค่ะ วิธีการเล่นก็ต้องเล่นให้ ถึงวิธีการเล่นนะคะ เธอก็ไม่ไหว ยังกด
สวัสดีค่ะ ครูนกเล็กค่ะ
สวัสดีค่ะใจค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะ ครูนกเล็กก็มีนี่ มันเป่าไม่ได้หรอกลูก <laughs> นะคะนี่เป็นลูกโป่งยักษ์นะคะนี่ มันยืดด้วยนะคะเนี่ย เดี๋ยวเรา
มันเป็นยางนะ
ลอง ฮะ
มันเป็นยาง
มันเป็นยางเหรอลูก
ใช่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราลองมาเป่าลมกันดูนะคะ
แต่มันยางนะมันเป็นยาง
ต้องเสียบปลั๊กอะต้องเสียบปลั๊ก
เหรอ อันนี้ต้องเสียบปลั๊กเหรอ ไม่เข้าค่ะ ไม่เข้าอะไรสักนิดต้องเป็นเข็มแบบรูๆ โอเค โอเคเสียบแล้ว วันนั้นไหม ลองสูบเองไหม สูบเองน้องว่ามันเร็วกว่านะ เดี๋ยวน้องไปเดินไปหยิบให้ได้แล้วนะ โอเคอ่ะถือไว้
รู้สึกปวดมือ
เห็นไหมแป๊บเดียวพองเลย
<laughs> ตูแม่ใหญ่ ตูแม่ใหญ่
มาดูตูดแม่
แม่พอได้แล้ว
มันใหญ่มากลูกมันใหญ่ได้อีก จับไว้ด้วยลูกนี่มันจะออกมาอยู่นะเนี่ย
โอ้ ตูอ้วนยังเร็วออกเนี้ย
ตอนนี้ให้พ่อเขาช่วยสูบนะคะ ไม่ไหวแล้วเหนื่อย
แล้ว
ถ้าได้อีกเยอะก็สูบอีก พอแล้วเหรอลูก
พอแล้ว
โอ้ยังได้อีกเยอะมันยังไม่เด้งเลยลูก เห็นไหมมันยังหนาๆอยู่อ่ะ สูบอีกก่อนสูบอีกก่อน
ไม่สูบอีก
อ่ะเร็วเดี๋ยวแม่สูบก็ได้มา เหนื่อย <laughs> ปวดแขนเลยอ่ะ เหนื่อยอ่ะ
ปึ้ง
เหนื่อย พอแล้วเหรอลูก
พอแล้ว
พอแล้วขอพอแล้วนะคะ เหนื่อยมาก
สนุก
อ้าวเด้งเด้ง
เด้
เหนื่อยอ่ะ
ตุ้ม
เอา เหนื่อยเลยเอา
แม่เล่นกันปะ
มา
แม่ยืนเล่นสิ
ขอแม่พักแป๊บนึงได้ไหมแม่เหนื่อยมาก
มาแม่เล่นกันแม่เล่นนั่ง ปึ้ง
ปึ้ง
ตุ้ม
โอ๊ย
เอ้ย
ปึ้ง
เก่ง
มันกระเด็นกระดอน เอ้า เอ้า มันหนีเอามันหนี เอาใหญ่กว่านี้อีกไหม
โอเคหนูสูบเอง
ฮะ
หนูสูบเอง
ใหญ่กว่านี้อีกใช่ไหม จะสูบเองใช่ไหม
เดี๋ยวแม่ปวด
อ๋อจ้ะ
แม่นั่งโต๊ะนี้สิ
นั่งตรงนี้ก็ได้ลูก
อยากให้แม่นั่งโต๊ะเนี้ย
อ่ะ เดี๋ยว อ่ะ
อย่าพูดอีกได้ไหม
เอกโหมันหนาอยู่นะถูกใจ
พ่อช่วย มา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาปวดแขน
เขาไม่ปวดหรอกมาพ่อช่วย
ปวด
มันจะได้เร็วๆสิลูก
มาได้เร็วๆมาพ่อช่วย
เดี๋ยวมันจะมืดแล้ว
มาพ่อช่วยแป๊บเดียวเสร็จเลย
อย่าให้มันแตกนะ หนูช่วยแม่จับเอง ฐานมัน
เออ กลัว
กลัวเหมือนกัน
กลัว
กลัวเหมือนกัน
พอได้แล้ว พอได้แล้ว
พอพอเหอะกลัว
นะสามที
กลัวกลัวกลัว กลัว กลัว กลัว
กลัวแตก มันกิ้งหนีตลอดเลยอ่ะ มันเด้งดีมาก
เข้ามาใกล้อีกมาใกล้อีก
เอ้ย เอ้ย
ต้องทั้ง ให้ถึง
เอ้ย อุ๊ยรั่วแล้ว
กลัวแล้วเหรอ
รั่วแล้วอ่ะ
แข็ง
เมื่อกี้โดนกิ่งไม้
กลัวแล้วเหรอ
รั่วแล้วอ่ะ รั่วตรงไหนอีกเนี่ย รั่วรูเบลเลอร์เลยค่ะ
นะ
เนี่ย
โอ้รั่วรูเบลเลอร์เลย
รั่วรูเบลเลอร์เลย ทำไงอ่ะ ซ่อมได้ไหม ซ่อมได้เปล่า มันรั่วแล้วถูกจ้ะ <laughs> มันรั่วเลย
มันสงสัยเล่นน้ำปูนไม่ได้นะ
ใช่ค่ะ เนี่ยมันรั่วแล้ว ถูกจ้ะ ลมมันออกนะ
เดี๋ยวไปทำลูกโป่งน้ำแล้วกัน
อ๋อ นั่นสิ ลูกโป่งน้ำใช่ไหมเราเอาน้ำใส่ดีกว่า ทำให้มันใหญ่ขึ้น ให้รูมันใหญ่ แล้วก็ใส่น้ำลงไป
เลย
<laughs> โอ้ อย่าเบลอเลยถูกใจ
หนูเห็นน้ำอ่ะ พอได้แล้วมั้ง
ได้อีกลูก
ที่แม่คิดออก
จ้ะ
ขอใส่เองหน่อยได้ไหม
ได้
ไม่ขอ
ลองปล่อยออกไหมน้ำมันจะพุ่งออกมาไหม
เดี๋ยวปี
ฮะ ถูกใจมายืนอยู่ตรงนี้เตรียมตัว เตรียมตัว เตรียมตัวเร็ว
เดี๋ยว เอาไปถอยข้างหลังก่อน
ถอยไปข้างหลังก่อน แม่จะเอาออกแล้วนะ เตรียมตัวนะ ใจเตรียมตัว เอาไงอะ
แค่นั้นแหละ
นี่ไงเอายางมา
หนังยางแล้ว
หางยางมารัดเร็ว โอ้ย มันลื่นนะ
นี่ปีก่อน
โอ้ยถูกใจ อุ้ย จะรัดได้ไหมเนี่ย
ต้นไม้ ต้นไม้ หมูดูนะ
ใส่เจ๋ว โอ้มันใสเลยนะเนี่ยไหนหิ้วขึ้นมาสิพ่อหิ้วขึ้นมาสิ
ไม่ขึ้นแล้ว
ฮะ เป็นไงอ่ะ ได้ไหม
ไม่ได้
ยกได้ไหม
ไม่ขึ้นหรอก
ลองสิ
อย่า อาชีพ ไม่ขึ้นแล้วปล่อยมันเถอะ
ครูก็ไม่รู้จะทำไงกับลูกโป่งนี้แล้วนะคะเพราะมันรั่วนะคะเอาน้ำใส่จะเล่นก็ ไม่ไหวแล้วมันยกไม่ขึ้นแล้วมันก็
ยกไม่ขึ้น
มัดไม่ได้ด้วยนะคะ
หน้าเปียก
ไหนๆไปดูสิ แค่นี้แหละ <laughs> ยายเดินมาดูว่าทำอะไรกัน <laughs> เอาบัวรดน้ำมารดนี่อีก
อย่าบี
พอแล้วลูก
อย่าบีอย่า
เอาน้ำไว้ไปรดน้ำผักเลย
จะเล่น
โอเคค่ะวันนี้ครูนกเล็กกับน้องถูกใจก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดติดตามครูนกเล็กได้ทั้งทาง YouTube แล้วก็ไลฟ์สดๆผ่าน Facebook แล้วก็ Instagram นะคะวันนี้ครูนกเล็กกับน้องถูกใจไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
วิธีการเล่นต้องเป็นอย่างนี้นะคะ หนักมาก จากไหนแขนต้อง ยังไม่ไหว อยู่ไม่ไหวนะคะ วิธีการยากต้องยกอย่างนี้นะคะ ไม่ไหว ไม่ไหว น้ำเยอะ นี่ค่ะ วิธีการเล่นก็ต้องเล่นให้ ถึงวิธีการเล่นนะคะ โอเคก็ไม่ไหว ล้างมือก่อนนะคะ ไม่ได้ค่ะมันวิธีการเล่นยากมาก นี่แหละค่ะ วิธีการเล่นเด้งๆไม่ออกค่ะ ฉีดน้ำน้ำพุตีค่ะ หรือมัน รั่วไปเลยค่ะ วิธีการเหยียบต้องเหยียบ วิธีการ ไปมันอย่างนี้นะคะอย่าลืมกดติดตามเจนนะคะกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะบ๊ายบาย
พอยอมแล้วเหรอ
เหลืออยู่แค่นี้ขนาดอะไร มา
มาวางไว้กระป๋องมะนาว
เอาไว้ตรงนั้นนะแม่เผื่อมันน้ำไหลออกหมดแล้วถึงเผื่อมาใส่ลูกใหม่ได้
อืม